ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ครับพี่ต่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้ที่เรานั่งคุยกันอีกรอบแล้วนะฮะต้องคุยอีกรอบ <laughs> รอบแล้วรอบเล่าวันนี้ยังมีบ่อนในพื้นที่เอาเฉพาะกรุงเทพก่อน
ครับ
ยังมีเปิดอยู่ไหม
ปิดแน่นอนไม่มีแล้วนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้อันนี้ครับอันนี้ยืนยันได้ครับ
อืม
เป็นความร่วมมือเป็นความร่วมมือ
ชั่วคราว ความร่วมมือระหว่างใครฮะ
<laughs> ระหว่างผู้ประกอบการคือเจ้าของบ่อนกับเจ้าหน้าที่ <laughs> ครับ
พี่รองต่อเห็นเห็นเห็นเมื่อวานนี้ไหมครับที่ทางเจ้าหน้าที่ไปที่บ่อนแห่งหนึ่งที่ปิ่นเกล้า
ครับ
แล้วมันก็เจอป้ายว่าเป็นห้องจัดเลี้ยง
ครับ
จุดนั้นเนี่ยเคยเป็นเคยเป็นบ่อนจริงไหม
ก่อนหน้านั้นก็อย่างที่ทราบนะก็คือเขาก็เปิดเล่น จนกระทั่งมีเหตุ คือเขตที่เขาปิดเนี่ยก็ตามที่ที่ที่มีประเด็นข่าวออกไป
ครับ
ก็จริงๆภายในเองผมว่าเขาน่าจะได้ทราบเหมือนกันนะว่ามีการแพร่เชื้อ โควิดเนี่ยภายในสถานที่ของเขาเพราะ
อืม
ไม่ฉะนั้นมิฉะนั้นเนี่ยนะเขาเป็นสถานที่แรกในกรุงเทพนะถ้าพูดถึงความมั่นคงของบ่อนเขานี่ต้องถือว่าเขาเครดิตระดับ สูงเลยล่ะ
ลอยฟ้าเนี่ยนะอันนี้ที่แรกในกรุงเทพเหรอฮะ
ใช่ แต่กลับเป็นที่แรกที่มีการปิด
อืม
เขาปิดในเช้าวันวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเขาบ่อนบ่อนแรกนะทุกครั้งนั้นที่มีเหตุวิกฤตมีสถานการณ์อะไรบ่อนลอยฟ้าจะปิดเป็นบ่อนสุดท้าย
อ๋อ เพราะเพราะอะไร
อันนี้ก็คือเครดิตไง
อืม
เครดิต
อืม
ความน่าเชื่อถือและก็ความสัมพันธ์อันดีระหว่าง ตัวนายบ่อนกับผู้ประกอบการเนี่ยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนกำหนดนโยบาย
ผู้ประกอบการ อืม ครับ ปกติแล้วจะปิดปกติแล้วปิด ทีหลังสุดแต่รอบนี้กลายเป็นปิดก่อนหน้าเขาเลย
ครับ ครับ
เพราะเพราะโควิด
ครับ
เพราะกลัว
ก็คงไม่ใช่กลัวแล้วเขาเขาคงไม่ได้กลัวเจ้าหน้าที่อยู่แล้วแหละแต่มันเป็นกลัวเรื่องการแพร่ระบาดของ
ฮะโอ้ กลัวโควิด
ของโควิดเพราะเขาคงได้ทราบมานะอาจจะเป็นเรื่องเขาทราบมาว่าคนภายในบ่อนเขาอาจจะเป็นพนักงานหรือ
อืม
กับนักพนันที่เข้ามาอาจจะมามันสาเหตุมาจากที่ระยอง
อืม ครับ
อันเนี้ย เขาก็เลยได้ได้รับสัญญาณก่อนใคร
เออ
แล้วก็ปิด
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าคุณสันธนะไม่ได้แปลกใจกับการที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้แล้วเจอป้ายจัดเลี้ยง
ก็ ก็ก็ก็มันก็ต้องไม่พบอะไรอยู่แล้วเราก็เห็นแล้วมันทิ้งเวลามาตั้งแต่วันที่เขาปิดคือวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวามันทิ้งเวลามาจนถึงณวันนี้มันเป็นอาทิตย์แล้วเป็นสัปดาห์แล้วมันจะไปเหลืออะไรอ่ะเราก็เห็นตัวอย่างมาแล้วเนี่ยเพียงข้ามคืนมันก็แทบจะไม่พบร่องรอย
อืม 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 อืม
ถูกไหม เพราะนั้นของเขาจะไปพบอะไรมันก็ไม่พบอยู่แล้ว
ครับ เออ จริงๆรู้รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเจ้าของเดิมของ บ่อนแห่งนี้อ่ะที่เคยเป็นบ่อนแห่งนี้ในพื้นที่ปิ่นเกล้าเนี่ย
ครับ
คุณสันธนะทราบอยู่แล้วว่าเป็นใครใช่ไหมฮะ
ทราบ ทราบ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 
เจ้าหน้าที่ทราบไหมว่าเป็นใคร
ก็ผมว่าถ้าเขาไม่ทราบแล้วผมจะไปทราบดีกว่าเจ้าหน้าที่ไหมล่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ผมถึงบอกว่าคือคือตอนแรกนะที่ในในทางสังคมเราต้องผมก็บอกว่า
ครับ
ถ้าพุ่งเป้ามาที่บ่อน ย่านปิ่นเกล้าเนี่ยมันมีอีกบ่อนหนึ่งด้วย
อืม
คือบ่อนอินดี้ฮะก็เลยไปเลยเลยเข้าไปหน่อยนะข้ามข้ามสะพาน
อืมอืม ครับ
ไปทางจรัญสนิทวงศ์ตรงนั้นน่ะมีตลาดเขาชื่อว่าตลาดอินดี้ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันใกล้ๆกันก็จะมีบ่อน
ครับ ครับ
ก็เลยใช้ชื่อบ่อนว่าบ่อนอินดี้
อันนั้นเล็กกว่าไหมฮะ
อันนั้นเล็กกว่าสถานที่ก็เป็นโกดัง
อ่า
อันนั้นเป็นลักษณะเป็นโกดัง
อืม
ต่างกันกับสถานที่ของลอยฟ้าเขาก็จะเป็นตึกสูงเป็นอาคารคอนโดมิเนียมอย่างที่
ครับ power ของตรงจรัญเขาไม่ได้มากเท่า
ไม่เท่าไม่เท่าครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ทราบดี
ทราบทราบ
อ่านี่จุดหนึ่งที่พื้นที่ปิ่นเกล้านะครับผมขยับไปก็ชวนย้อนไปหน่อย
ครับ
สักช่วงก่อนปีใหม่
ครับ
ผมคุยกับคุณสันทนะครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
บ่อนแห่งหนึ่งที่ไล่ตามติดมาจากพื้นที่ระยองเลย
อือฮึ
ก็คือบ่อนตรงแจ้งวัฒนะสิบสี่
ครับ
แล้วก็มีคล้ายๆกับพรรคพวกเดียวกันชาวบ้านบอกว่ามีแถวงามวงวานสามสิบสองด้วย
อ่าครับ
ตรงแจ้งวัฒนะสิบสี่เนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่รู้ไหมเป็นของใคร
อ๋อทราบอยู่แล้วไงทราบอยู่แล้วโดยพื้นที่ตรงนั้นมันมีพื้นที่ของฝ่ายการเมืองที่ค่อนข้างจะเป็นคนดังพอสมควรนะ
ครับ
นะที่พูดก็เคยพูดเรื่องบ่อนการพนันแต่ไงทำไมถึงมีบ่อนการพนันอยู่ในเขตพื้นที่
อืม
ของเขาได้ตรงนี้
อืม
อันนั้นก็ถึง ผมพูดนะให้เห็นความเชื่อมโยงนะ
ครับ
ว่าบ่อนการพนันเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ระดับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ครับ
มันโยงไปถึงฝ่ายการเมืองด้วยนะ
อือหือ
ซึ่งเรื่องนี้ นโยบาย นโยบายสำหรับผู้กุมอำนาจนะผู้มีอำนาจตัดสินใจเนี่ย
ครับ
ท่านจะปฏิเสธว่าท่านไม่ไม่ทราบว่ามีบ่อนการพนันเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะท่านต้องรับทราบเพราะท่านเป็นผู้กำหนดนโยบายเพียงแต่ท่านลอยตัวไงท่านไม่ต้องลงมาแตะเอง
อืม อืม
แต่ถ้าระดับพื้นที่สูงขึ้นไป แล้วไปลักลอบไปเปิดกันเองเพราะเรื่องนี้มันมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
ครับ อืม อืม
ท่านจะปล่อยทิ้งไว้ไหมล่ะถ้าท่านไม่ได้รู้เห็นด้วย
ครับ
ตรงนี้
ครับ คุณสันทนาครับ จุดหนึ่งอ่ะอ่ะผมขออีกที่หนึ่ง ตรงกิ่งเพชรยังมีอยู่ไหม
อ่าอันนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้มีเนื่องจากว่าในช่วงหลังเนี่ยนะ ผู้ประกอบการก็อายุมากแล้วเพราะฉะนั้นการว่าแล้วการแข่งขันกับบรรดาลูกค้าทั่วไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นเขามีกลุ่มของเขาแต่แต่บังเอิญจังหวะจะเปิดจะเปิดจะเปิดแล้วก็ไม่ได้เปิด
อื ม ครับ คือปิดไปช่วงโควิด
ก็ อ่าครับ
อ่ะแล้วจะจะจะยูเทิร์นกลับมาอีกรอบนึง
ก็ ครับ ครับ ก็ไม่มีครับไม่ได้เปิดครับ
แต่ก็ไม่ได้เปิดแล้ว อืม ผมเคยคุยกับคุณสันทนะหลายรอบมากๆนะครับ แล้วรอบนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโควิดมันกลับมาขุดเรื่องบ่อนจริงๆนะฮะ
อืม อืม
คนจะเปิดบ่อนสักคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าตั้งใจจะเปิดมันต้องทำยังไงบ้าง
อืมคือเรื่องเจ้าหน้าที่อันนี้คันนี้เขามีข้อตกลงกันมาก่อนนะการกำหนดพื้นที่ที่จะเปิดนะ แน่นอนมันก็ต้องดูสภาพแวดล้อมด้วยยกเว้นบ่อนอมตะเหล่านี้นะพวกนี้มันเป็นมหากาพย์นี่เขาอยู่เป็นที่เป็นทางของเขา
ครับ
เขาไม่ได้เคลื่อนย้ายออกไปแต่ในกรณีบ่อนอื่นๆในเขตรอบนอกนะหรือจะรอบในเมืองก็สุดแล้วแต่พวกนี้เขาไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเอง
อืม
มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมหรือ ความ เรื่องของของชุมชนในพื้นที่ด้วยนะสภาพเศรษฐกิจโดยรอบด้วยไง
ครับ ครับ โอ้โฮ
เพราะนั้นมันปัจจัยพวกนี้มันมันจำเป็นทำให้
ทำเลทำเล ทำเล
ทำให้พวกเขาเนี่ยก็ก็ต้องมีการเคลื่อนย้าย
อืม
หากว่าการประกอบการเนี่ยมันมันไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องทางธุรกิจเช่น
ครับ
ลูกค้าหรือกลุ่มนักพนันที่มันได้เสียมันไม่มันไม่คุ้มค่ากับการลงทุน
ครับ อืม
ที่เพราะการลงทุนของการเปิดบ่อนเนี่ยมัน แน่นอนเนี่ยที่ผมพูดมันก็ต้องมีการจ่ายตั๋ว
อืม
นี่ราคาตั๋วเดือนตั๋วอาทิตย์ตั๋วสัปดาห์ที่ตกลงกันกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับ
ตอนหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับนะถ้ามองในแง่ธุรกิจนะมันก็
ครับ
ราคาแพง
ๆ ระดับสักเท่าไร
คือในในลักษณะบ่อนทั่วไปพวกนั้นนะคือมาตรฐานแหละแต่ว่าเพียงแต่ ประเภทการพนันแล้วก็ข้อตกลงเงื่อนไขคือบางพื้นที่เนี่ยเขาก็จะกำหนดไง
อือ ๆๆ
ว่าประกอบการอะไรได้บ้างมีโต๊ะพนันเช่นบาคาร่าเสือมังกรจำนวนกี่โต๊ะโต๊ะไฮโลหรือการพนันประเภทอื่นทัวร์อะไรเงี้ยเขาจะกำหนดมา
อาประเภทไหนอา อา
อันนี้เป็นเรื่องมาตรการของการต่อรองในเรื่องตัวเลขผลประโยชน์
กับทางเจ้าหน้าที่
กับทางเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณจะไปประกอบการจำนวนมากๆเนี่ยแต่คุณต้องจ่ายตั๋ว
ครับ
ในราคาสูง
อืม
พึ่งแพงเกินไป
เป็นยังไง เป็นราย
มันก็ไม่คุ้มกับการประกอบการ
เป็นรายสัปดาห์ เป็นรายเดือน หรือรายไตรมาส หรือยังไง?
อ่าครับการตกลงเนี่ยเดี๋ยวนี้จะไม่มีละรายเดือน
อ้อ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเนื่องจาก จะต้องผู้ประกอบการต้องจ่ายก่อนนะ เมื่อต้องจ่ายก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นเขามันเป็นการซื้ออนาคตด้วยเป็นการตกลงล่วงหน้าเดี๋ยวนี้มันก็จะเหลือสักครึ่งเดือนนะสิบห้าวันที
ครับ สิบห้า วัน ที อย่างเงี้ยเหรอครับ?
อ่าเพื่อป้องป้องกันความเสี่ยงหรือหากจะต้องเคลื่อนย้ายเกิดว่าพื้นที่ที่ประกอบการเนี่ยมันมัน มันมีปัญหาเรื่องการร้องเรียนหรือว่าที่เขา
อืม อือ ๆ ๆ
คิดเอาไว้แต่ถึงเวลาจริงๆไปประกอบการบรรดากลุ่มลูกค้า
ครับ
หรือการได้เสียมันไม่มันไม่ถึงไม่คุ้มมันก็ต้องย้ายเปลี่ยนหาสถานที่ใหม่
อืมอืม
ฮะ โดยเฉพาะเนี่ยสถานที่เนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ผมพูดตรงๆนะบางบางพื้นที่เนี่ยผู้ประกอบการไม่รู้จักพื้นที่หรอก
ครับ อา
เจ้าหน้าที่เนี่ยแหละจะเป็นคน
ไปปรึกษาเหรอครับ?
ติดต่อ แนะนำให้
ไปปรึกษาทำเลที่ตั้งไอ้อันนี้ดีไม่ดี
นะ ครับครับ อ่าครับ
คนให้คำปรึกษาคือเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เนี่ยแหละ
แล้วก็ จ ค่าตั๋ว
ก็ก็เป็นคน <laughs> ก็เป็นคนแนะนำชี้ช่องแล้วก็ให้ไปพูดคุยกับกับเจ้าของสถานที่ในเรื่องค่าเช่าเพราะเพราะพื้นที่พวกนี้เขาจะใช้เช่ากัน
ครับ
ไม่ได้ซื้อเหมือนอย่างในกิจการบ่อนที่เป็นอย่างนี้คือส่วนใหญ่นี่เขาจะมีกรรมสิทธิ์ในในในพื้นที่ตรงนั้นเลยของเขาอยู่แล้ว
ครับ อาพื้นที่เขาอยู่แล้วบางทีบางทีพื้นที่เขาเองก็มีใช่ไหม?
ก็วันนั้นมันจะเปิดจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะอ่าตรงนี้
อา ผมขอ ผมเอาเท่าที่คุณสันธนะพูดได้นะครับ
อืม
ไอ้จ่ายค่าตั๋วแบบเนี้ย
อืม
จ่ายให้เจ้าหน้าที่ ผมไม่ได้ระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่จุดไหนอะไรไงนะครับ
ครับครับ
มันไปถึงระดับไหน อ่า ชั้นต้น ชั้นกลาง ชั้นสูง อะไรไปถึงขนาดไหน?
แรกเลยนโยบายก่อน ถ้านโยบายข้างบนเนี่ยนะ ส่งลงมาระดับสูงนะส่งลงมาว่าตอนนี้อนุญาตให้เปิดได้ระดับพื้นที่เมื่อรับนโยบายมาแล้วก็ถึงจะมาสารงานต่อ <laughs> นะเพราะถ้าท้องที่ผมพูดแล้วยังไงเนี่ยระดับจังหวัดอย่างในภูธรที่ผ่านมาหรือระดับพื้นที่ระดับผู้กำกับการพื้นที่เนี่ยนะไม่สามารถตัดสินใจเองได้นะ
ครับ อื ม ๆ ๆ
ผู้ประกอบการก็ต้องเป็นผู้ประกอบการที่มีชั้นชื่อ
อืม
พอสมควรนะคือบางที
มีเพาว์เออร์หน่อย
พวกนี้บางทีไม่ได้รู้จักเลยในพื้นที่นะ
ครับ
แต่ว่ามีการฝากมา
อืม
ฝากกันมาอ้าวเอาคนนี้ผู้ประกอบการคือที่ฝากมาได้เนี่ยเพราะว่าเขามีเรื่อง ทาง เรื่อง financial แล้วกันอ่าคืออ่าอันนี้ชัวร์ถูกไหมผู้
อาๆ อา เรื่องทางการเงินเรื่องทางการเงิน อา
ก็ฝากส่งลงมาในพื้นที่
อืม
พื้นที่เมื่อรับนโยบายรับฝากมาก็ไปดำเนินการเสาะแสวงหาพื้นพื้นที่ที่ดูว่าเหมาะสมแล้วแล้ว
ครับ
ทาง เนื่องจากพื้นที่เขาต้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเขาสามารถจะควบคุมพื้นที่ได้กระชับพื้นที่ได้เวลามีเหตุหรือมีการร้องเรียน
อื ม ๆ ๆ ๆ อืม ครับ
ครับ
ครับ เมื่อสักครู่คุณสันธนะยืนยันว่าตอนนี้นะ ตอนที่เราพูดคุยวันเนี้ยวันที่ หก มกราคมเนี่ย
ครับ
บ่อนปิดตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ครับ
ชั่วคราวใช่ไหมฮะ
แน่นอนเนื่องจากว่าถ้าถ้าวันนี้นะพูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม
ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะถูกแบ็คลิสต์เหมือนกันนะ
อ้อ
เออคือ
ยังไงยังไง ยังไง คุยกันไม่รู้เรื่องคือยังไง
อ่าอย่าง คือคือเหมือนอย่างอ่าเราพูดได้เนี่ยอย่างหน่วยดอนเมืองเงี้ย
อ่า
หน่วยเขาจะเป็นลักษณะที่ คือผมผมรู้จักนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างดีหน่วยเขาก็จะเป็นคนดื้อแบบนี้อ่าอันเนี้ยก็จะคืออนาคตไงในนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่อยากมีปัญหา
ครับครับ ครับ อ่าอ่า อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเมื่อมีคำสั่งแล้วบอกให้หยุดนะ
คุณก็ต้องหยุดนะ
ก็ต้องหยุดนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเมื่อมีโอกาสครั้งหน้า เขาอาจจะได้ถูกปฏิเสธเนื่องจากว่าเขาจะถูกระบุว่าคนนี้
อืม
พูดไม่รู้เรื่องไม่ฟังไม่เชื่อนโยบายฮะแล้วถึงสุดท้ายมันก็มีผลกับพวกเขาที่อยู่ในพื้นที่
ครับ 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 รองต่อครับ พี่คุณสันธนะ จุดหนึ่งในพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ที่พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ย อ่า ระยอง จันทบุรี โดยเฉพาะที่ระยองเนี่ย คุณสันธนะพอ พอมีข้อมูลว่ามันกลุ่มก้อนที่ไปเปิด มันมีความเชื่อมโยงกับพื้นที่กรุงเทพไหม
ตัวหลงจูเราพูดเพราะเราเราเราก็พูดก็ทุกคนก็รู้แล้วก็เขากินไปทั้งภาคจริงไหมผมก็ไม่อยากพูดเลยไปถึงจันทบุรีตราดแต่มันก็คือใช่
อันนี้เขาผ่านสื่อกันหมดแล้ว เขาผ่านสื่อหมดแล้ว โอ้
มันก็คือใช่ เขาก็ จะเข้ามามีบทบาทในกรุงเทพเคยเข้ามาแต่ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าการประกอบการเนี่ยอย่างในท้องที่ซึ่งเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะระดับท้องถิ่นมันก็จะควบคุมง่ายแต่ความกรุงเทพเมืองที่มันมีความหลากหลาย
โอ้ อ้อ ครับ อืม อ๋อ อืม
นะแล้วเขาเป็นคนต่างถิ่นเข้ามา
อืม
กำลังเงินอำนาจเงินเขามาจริง เยอะจริงนะแต่ถึงเวลาเนี่ยมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่อำนาจเงินไงมันแข่งขันกันไม่ได้เงิน
ครับ อืม คือมันมีคู่แข่งด้วย
ถูกเงินมันก็ทุกคนก็มีใช่ไหมแม้เขาจะค่าใช้จ่ายมากกว่าผู้ประกอบการคนอื่น
อืม ครับ
ก็ก็ตาม
อืม
แต่ถึงเวลาจริงความสัมพันธ์
อ๋อ connection
ถูกนะ
อืม
แต่นั้นพื้นตะวันออกเขาคุ้นเคยอยู่แล้ว
ดังนั้น ดังนั้นเขา
แล้ว
เขากวาดไปเลย
อ่าอันนั้นเขาเขาเขาซื้อได้หมดแล้วแหละอ่าถูกไหมแต่มากรุงเทพเนี่ยมันมันเหมือนมันต้องช้อปปิ้งเป็นเป็นเป็นห้างห้างไป
เออ อืม
มันก็ยากกว่า
อืม มัน มันโซนใครโซนมัน อ่ะ connection ใคร
ครับ
connection มันแบบนี้
ครับครับและโดยเฉพาะมีเจ้าบ้านอยู่แล้วด้วย
โอ้โห
ถูกไหมคุณจะเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องไม่พอใจเจ้าบ้าน
อืม ครับ ครับ
นะมันก็จะต้องมีปัญหากระทบกระทั่ง
อืม
สุดท้ายก็เลยต้องถอนกลับไป
อืม ผมคุยเวลาครู่หนึ่งนะฮะคุณสันธนะไหนๆมาแล้วเนี่ย
ได้
ผมขอความชัดเจนเรื่องหนึ่ง สังคมแล้วก็ประชาชนฝากคำถามมาเรื่องนี้มาด้วยว่า
ได้
ผมมาคุยกับคุณสันธนะเมื่อปีที่แล้ว
ครับ ครับ
เรื่องบ่อนพระรามสาม
ครับ
ผมก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวมาก็ตายหลายสิบครั้ง
ครับ
บ่อนพระรามสามที่คุณสันธนะ
อืม
หึ่มๆอยู่รอบหนึ่ง บอกจะเอาข้อมูลไปให้ทางบชน.นู่นนั่นนี่
อืม อืม อืม
สรุปได้เอาไปให้ไหม แล้วมันคืบหน้าถึงไหน
ผมติดตามนะเรื่องทางคดีก็สอบถามไปทางพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบนะเรื่องคดีมีการขยายผลไปถึงไหนยังไง
ครับ
คำตอบก็คือ ก็เจ้าหน้าที่เขาเขาถามผมกลับมาจะให้เขาไปจับใครอีกล่ะในเมื่อมีผู้แสดงตัวเป็น เจ้าของบ่อน
อืม
เจ้าของบ้านหรือกระทั่งผู้ที่กระทำผิดในเรื่องคดีฆ่า
อืม อืม
ก็มีให้ครบหมดแล้วเขาบอกจะให้ผมไปจะให้เจ้าหน้าที่เขาบอกนะ
อ่า
ว่าแล้วจะให้ไปดำเนินการไปจับกุมใครอีกล่ะที่บอกว่าผิด
อืม อืม
ก็มันมีตัวให้หมดแล้ว
อ่า
ก็แต่ว่า เชื่อไม่เชื่อมันอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมแต่เจ้าหน้าที่เขาเชื่อในเมื่อเขามีอำนาจหน้าที่เขาเชื่อ
ครับ อ่าอ่า
ส่วนเราไม่เชื่อเราก็พูดไม่ได้มันก็อยู่แค่ในใจเราพูดไปก็เดี๋ยวไปหาว่าไปไปกล่าวหาเป็นคารหาอะไรอีก
อืม อืม
ก็ได้แค่นี้
สรุปวันนี้พระรามสามคือจบแค่นี้เหรอฮะ
นี่ก็คือ นี่นี่นี่ก็คือสิ้นสุดของเส้นทางนี้
เส้นทางนี้ของพระรามสาม
ถูกนะและนี่ก็คือเส้นทางนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันในภาคตะวันออกเหมือนกันที่กำลังพูดกันเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็จบลักษณะอย่างนี้
ใน อ๋อ เออ สมมุติอยากขับรถไปเชียงใหม่ โดนตัดทางอยู่แค่นครสวรรค์
ครับครับ
อย่างนี้เหรอฮะ
ถูกถูก <laughs> นะ
ทุกๆที่เป็นแบบนี้
มัน มันก็คือมันก็ถึงไม่ไม่จบไม่สิ้นนะในเรื่องของการประกอบการในเรื่องของธุรกิจบ่อนการพนันเพราะมันไปไม่ถึงมันไม่ไปสุดทางสุดซอยสักที
อืม อืม
นะไปถึงที่อะไรมันก็ตันไปหมดละ
รู้ทั้งรู้ใช่ไหมรู้ทั้งรู้
ก็รู้ใครก็ใครใครไม่รู้มั่ง
อืม
ถามเรื่องพยานหลักฐานมีไหมถ้ามีการตรวจสอบจริงๆ
ครับ
มันก็ไม่พ้นหรอกพวกนี้แม้จะมีลูกน้องบริวารหรือนอมินีก็สุดแล้วแต่
ครับ ครับ
แต่แหล่งเงินจริงๆคนที่เป็น ตัวแทนเป็นนอมินี
อืม
เราก็ตรวจสอบได้นี่คนที่จะมีกำลังทุน
อืม
นะ
ครับ
มันไม่ใช่จำนวนน้อยนี่เงินที่จะมาประกอบการ
ครับ อืม
เขามีอาชีพหน้าตาแบบนี้อะไรเขาได้มายังไงก็มันก็ต้องได้มาจากนายทุนแล้วนายทุนนายทุนประเภทนี้มันมันต่างกับนายทุนที่ประกอบธุรกิจทั่วไปถูกไหม
อืม อืม ครับครับมันเป็นทุนสีเทา
มันจะต้องมีความเข้าใจมันจะต้องมีความเข้าใจในธุรกิจพวกนี้เพราะธุรกิจพวกนี้ไม่ใช่แบบธุรกิจอื่นปล่อยไปปั๊บมีภาระต้นทุนดอกเบี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นนี่เพราะการประกอบการนี้บางทีมันก็ต้องระดมทุนเพิ่มบางทีมันก็ได้ทุน
โอ้โฮ อา อา อืม
ได้กลับมาเกินกว่าทุนที่ลงไป
ครับ คุณสันธนะ ทำไมมันหอมหวานเหลือเกินการบ่อน เปิดบ่อน มันเม็ดเงินมัน มัน มันขนาดไหนที่จะต้อง โอ้โฮ ลงทุนลงแรงสีเทาด้วยนะ
อ่า
ต้องเคลียร์เจ้าหน้าที่ด้วยนะ
อือฮึ
ต้องจ่ายตั๋วเป็นหลัก เป็นหลักล้าน
อือฮึ
หรือหลักมากกว่าหลายหลักหลายล้าน
อือฮึ
ทำไมมัน มันหอมหวนขนาดนี้ เม็ดเงินมันขนาดไหนครับ
มันมีธุรกิจอะไรให้ทำนะตอนนี้ที่มันได้ผลตอบแทนฮะมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คุณเขากล้าลงทุนว่าอ้าว
โอ้โฮ โอ้โฮ
เคลียร์ จ่ายตั๋วบ่อนตรงนี้ใช่ไหมอ้าวเอาว่าถ้ามาตรฐานทั่วไป
ครับ อืม
สี่ห้า ล้าน
อืม
อ่าต่อเดือนอ่ะนะเราเราให้เขาไป
อื้อฮือ
สี่ห้า ล้านต่อเดือนนี่คือมันไม่ใช่หน่วยเดียวนะ
ครับ
ต้องต้องไปดูบัญชีหน่วยที่รับผิดชอบด้วย
โอ้โฮ
มันเป็นหลายหลายสิบหน่วยนะคือหน่วยเกี่ยวข้องมั่งไม่เกี่ยวมั่งเฉียดไปเฉียดมาก็ต้องจ่ายเขา
อา
นะเพื่อไม่ให้เขามาคล้องแวะมาทำให้มันมันคือกระทบกระเทือน
อาๆๆอาตีตีวงไว้
การประกอบการเขาเขาก็ต้องจ่าย
อย่าเข้ามาในวงนี้นะเออ
เขาต้องจ่ายเขาจ่ายไปถูกไหมต้องจ่ายทุกหน่วยแบบนี้
อื้อฮือ
นั้นการลงทุนลักษณะนี้กับการประกอบการบางที ถ้าจังหวะเขาดีมันแค่ตั๋วครึ่งเดือนบางทีเดียวก็ผ่านแล้ว
ครับ
ใช่ไหมที่เหลือมันก็เป็นผลกำไรเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ใครไม่เลือกลงทุนใคร
อืม อืม
ไม่อยากเป็นนายบ่อนมั่ง
อืม
นะขอให้ตัวเองมี connection ถูกไหม
ครับ อืม
อืม
ในกรุงเทพนะครับ
อืม
คุณสันธนะพอมีตัวเลขไหม กลม ๆ สักกี่แห่งกี่สิบแห่งอะไรยังไง
อืม คือมาตรฐานมันต่างกัน อย่างที่พูดคำว่ามาตรฐานไหนมันถึงการประกอบการมีระบบการจัดการที่ดีใช่ไหมเป็นเครือข่ายเป็นแฟรนไชส์อันนี้เขาก็จะมีราคาตั๋วที่มันค่อนข้างจะ
ครับ อืม
เห็นอยู่โดยประมาณใช่ไหมสี่ห้าล้านต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในที่ที่เป็น
อือ ๆ ๆ ครับ
ใหญ่ๆเนี่ยมันมันแน่นอนมัน
โอ้โฮ
มันเป็นหลักสิบล้านอยู่แล้ว
โอ้โฮ
เป็นหลักสิบล้านเพราะว่าการที่คืออันนี้ต้องเป็นต้นทุนของผู้ประกอบการ
ครับ
ที่เขามีความคุ้นเคยกันมาก่อนนะมันไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณเอาเงินมากองตั้งแล้วคุณก็บอกคุณจะประกอบการเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ไว้วางใจเหมือนกันนะ
อืม อืม เออเขาไม่รู้จักกันไง
ไม่รู้จักนะเกิดเกิดเขารับไปแล้วมันจะมีเหตุกลับมาถึงตัวเขามันต่างคนต่างก็ก็
อา
ร่วมกันสมยอมเพราะคุณก็ต้องไม่พูดผมก็ไม่บอกอ่า
อืม ครับ
ถูกไหม
อืม
มันก็เลยถึงมันก็เป็นธุรกิจที่มันก็ ร่วมกัน
ครับ
มันจะไปจะบอกมันเรื่องการสมคบคิดไหมมันก็ใช่อ่า
เอออา
มันก็ถึงดำเนินธุรกิจด้วยกันได้
จำนวนบ่อนในกรุงเทพมีตัวเลขกลม ๆ ไหมครับ สักกี่สิบแห่งอะไรยังไง?
ผมผมนับนับช่วงก่อนนะมันก็สามสิบกว่าบ่อนสามสิบสี่สิบบ่อนใช่ใช่
ในกรุงเทพนะ กระจายตามแต่ละเขตอย่างงี้
ก็กระจายไปหมุนเวียนไปเรื่อยแล้วแต่เปิดเปิดปิดปิดอะไรเงี้ยฮะ
เขตเอบีซีไป
อืมอืม
โอ้โฮ ถามจริง ๆ ครับ นี่ช่วงช่วงสุดท้ายแล้ว
อืม
หรือผมถามด้วยด้วยจิตใจที่ก็เจ็บปวดได้ฟังเรื่องราวแบบนี้จริงๆก็รู้อยู่แล้วนะครับคุณสันธนะ
อืม อืม อืม
มีเจ้าหน้าที่ที่เขาอึดอัด
อืม
ระดับ
อืม
ปฏิบัติการหรือเขาอึดอัดเขาเขาเป็นเขาเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องมีหน้าที่เข้าไปตรวจจับกลุ่ม
อืมอืม อืม อืม
แต่เขาเป็นตัวเล็กตัวน้อย
อืม
อ่าเขาอึดอัดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันมีไหมที่เขาอยากจะ
มีเขาก็ไม่อยากจะรับตั๋วบางคนเนี่ยเขาก็คิดว่านะการทำหน้าที่ตรงนี้มันมันไม่ได้คือเงินมันก็เยอะใช่แต่มันก็ไม่ได้คุ้มค่ากับอนาคตของเขาต่อไปแต่ไม่รับก็ไม่ได้ไงถ้าคุณไม่รับเขาก็เก็ตคุณออกไป
อ่า เออ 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 โอ้โห
เพราะคุณมาอยู่ในเส้นทางที่มันเป็นกระแสน้ำที่มันไหลออกมาไหลลงมาอ้าวก็คนที่เขามีเขาคนที่เขามี
ใครเอาเขาออกไปฮะ โอ้โห
อำนาจที่จะสั่งให้เปิดได้ปิดได้ถูกไหมและไอ้แค่สั่งให้ย้ายคุณออกไปจากพื้นที่นี้มันง่ายกว่าเยอะ
อืม อืม อืม
คุณก็ต้องออกไปจากเส้นทางนี้
ทั้งทั้งที่จะทำเรื่องที่ดีเนี่ยนะฮะ
ประเด็นวันนี้มันถึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการพนันแล้วเพราะมันเป็นเรื่องความเดือดร้อนผลกระทบทางเศรษฐกิจกับคนซึ่งในสังคมซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกคุณในธุรกิจการพนัน
อืม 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 ครับ
นี่คือความรับผิดชอบไงและก็คือความเสียหายซึ่งพวกคุณรับผิดรับไม่ไหวแน่
อืม อืมอืมอืม
ถูกไหมมันถึง มีปรากฏการณ์ทางสังคมออกมาลักษณะนี้ว่าต่อไปพวกคุณจะอยู่ลำบากขึ้นแล้ว
ครับ อืม
แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมผมเห็นนะผมว่ามันก็ใช่ความผิดพลาดนี่ไม่ได้ว่าไปไปเข้าข้างหรือเอาใจช่วยเขานะว่าความผิดพลาดมันก็เกิดจาก
อืม ครับครับ ครับ
การติดเชื้อมันไม่ใช่จากจริงๆจากพวกเราภายในไง
อ่าอ่าอ่าจากแรงงานข้ามชาติ
ไม่ใช่จาก ผู้ประกอบการหรือลูกค้านักพนันหรอก
อืม อืม
แต่ความที่เขาไม่ไม่ไม่ใส่ใจตรงนี้ไงกับหลักงานงานต่างชาติที่เขาเอาเข้ามานะกระบวนการนำคนงานพนักงานพวกนี้เข้ามาเวลาเขาจะสั่งเขาจะออเดอร์มาทีมันก็จะมี
อืม ครับ ครับ อืม
มีกลุ่มกลุ่มกลุ่มคนซึ่งจะเป็นคนเจรจาติดต่อที่นี่จะเปิดใหม่ปั๊บจะใช้พนักงานทั้งหมดเท่าไหร่กี่คนสามสิบ
ครับ ครับ อืม
สี่สิบคนมันก็จะเป็นทีมไงก็จะเข้ามาและการเข้ามาเป็นการเข้ามาลักษณะลักลอบ
ครับ ผิดกฎหมายอยู่ดี
นะซึ่งมันก็แน่นอน
ก็เป็นอย่างนี้
มันก็คือช่วงก่อนหน้านั้นมันก็คือเพียงลักลอบเข้าเมือง
ครับครับ
ถูกไหมแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วงานมันเป็นการลักลอบแล้วนำเชื้อโรคเข้ามา
อืม
เผยมาแพร่ระบาดในเมืองด้วย
อืม อืม
มันถึงเป็นความเสียหายขนาดนี้ไงนี่คือสิ่งที่เขาไม่ระมัดระวัง
ครับคิด ครับคิดยังไงกับการที่ผบตรออกมาบอกเมื่อวานนะคุณสันนะบอกว่าเออเรารู้แหละยอมรับว่ามีแล้วแต่หลักฐานมันไปไม่ถึงอันนี้หนึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
สองคือบอกว่าอย่าพลาดนะบ่อนอย่าพลาดนะ
อืมอือฮึ
ถ้าพลาด ลุยทันทีนะ
อือฮึ
รู้สึกยังไงกับสองประโยคนี้
อ๋อบ่อนเขาไม่พลาดแน่เพราะเขาฟังคำสั่งถูกไหมแต่คนที่แต่ฝ่ายที่จะพลาดคือเจ้าหน้าที่มากกว่า
อ่า
นะเออเพราะกระทั่งตัวผบที่พูดผบก็รับรายการมาก่อน ต้นทุนทางสังคมคุณก็มีคุณรับรายการมาคุณก็รู้เห็นอะไรทุกอย่างแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ความชัดเจนในนโยบาย
ครับ อืม
ไม่มีไง
อืม
มันก็เลยถึงเปิดโอกาสให้ บางคนหาประโยชน์นะ
อืมอืมอืม
คุณจะบอกปฏิเสธไม่รู้เลยเนี่ยคุณรู้หมดนะ
ครับ
นะในการทำคดีคดีที่ ยากนะคุณก็ยังสืบยังจับได้แต่บ่อนการพนันมันไม่ใช่เล่นกันสองคนนะ
ครับ อืม อา
ถูกไหมเพราะฉะนั้นที่จะปฏิเสธว่าไม่รู้เลยเนี่ยคงไม่ได้แทบจะต้องรู้แล้วรู้เนี่ยรู้ทุกจุดทุกพื้นที่ด้วยนะเพราะ
อา อืม ครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือเขาเขาเน้นในเรื่องอาชญากรรม
อาอา
นะและอาชญากรรมส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าหากมีเหตุจากบ่อนการพนันเหมือนอย่างที่เกิดเขตที่พระรามสามเขาก็กำชับไง
ครับครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นทุกจุดเนี่ยที่ มีบ่อนการพนันเกิดขึ้นในแต่ละท้องที่เขาทราบ
อืม อืม อืม
เขาทราบ
อืม
ทราบแต่ทราบเนี่ยก็กำหนดไปนะแต่ไม่ได้กำหนดว่ากำหนดนโยบายว่าห้ามไม่ให้มีแต่กำหนดว่าทำยังไงบ่อนที่เปิดมีที่เปิดและมีอยู่เนี่ยต้องควบคุม
อืมอืม
เรื่องอาชญากรรมให้ได้ไง
อืมอย่าให้มันแดงขึ้นมา
มัน อ่านี้
เหมือนที่พระรามสาม
ใช่นี่มันเลยเป็นประเด็นทีนี้ไม่ได้พูดไงเรื่อง
ครับ
มาตรการเรื่องประกันป้องกันเรื่องเชื้อ
ครับ
การแพร่ระบาดโควิดนะเขาไม่ได้พูดตรงนี้นี่คือเขาหลุดวรรคนี้ไปมันเลยทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ย
ครับ อา
เป็นประเด็นออกมาโป๊ะแตก
ครับ ขอมุมสุดท้ายมุมกึ่งวิชาการนิดหนึ่งไหนๆคุยกับคุณสันธนะแล้วเนี่ยเราคุยมาหลายรอบแล้วเป็นสิบครั้งรู้จักกันมานานแบบนี้ในฐานะแหล่งข่าว
จบ อืมครับ อืม
วันนี้ในเมื่อบ่อน คุณสันธนะก็คุยกับผมว่ามันไม่มีทางออกหมดไปจากประเทศไทยได้
อืม
มันมันมันควรจะยกมันกลับขึ้นมาบนดินไหมมันควรหรือไม่ควรฮะ
มันยกเลิกไม่มันเลิกไม่ได้ไงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการพนันถ้านายบ่อนจะมีสักกี่สิบคนอ่ะสามสิบคนห้าสิบคนอ่ะสมมุตินึกไหมมันก็แค่นั้นตัวนายบ่อนไม่เดือดร้อนแต่มันมีผู้ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจการพนันที่เกี่ยวเนื่องอีกไง
อ่า เออ อืม
ถูกไหมมันก็เป็นในวงกว้างนะจำนวนพอสมควรเลยทีเดียว
อืม อืมอืมอืม
นะเราก็ต้องคิดว่ามันเป็นอาชีพดั้งเดิม
ครับ
นะสี่สิบปีผมเห็นมาก็มีอาชีพนี้มันก็ยังมีคนที่เวียนว่ายอยู่ในวงการนี้อยู่ในธุรกิจนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นมันก็เขาเขาจะให้เขาไปเปลี่ยนอาชีพยังไงล่ะณวันนี้ถูกไหมแล้วยิ่งอาชีพมันที่มันยิ่งหายากขึ้นทุกวันแต่อาชีพในธุรกิจการพนันเนี่ยมัน
ครับ อาๆๆๆอา อืม อืม ครับ อืม
มันเกิดขึ้นได้ทันทีแล้วหารายได้ได้ง่ายด้วย
อ่ะเอางี้ ผู้ประกอบการพนันตอนนี้ที่เขายังสีเทาเขาผิดกฎหมายนะฮะ
ครับ
เขาเนี่ยอยากขึ้นมาถูกกฎหมายไหมหรือเขาไม่อยากเขาอยู่อย่างยังอยู่อยากสีเทา
ส่วนหนึ่งนะผู้ประกอบการเขาอยากมีความสบายใจเขาการที่เขาต้องจ่ายเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าผู้ที่ไม่สบายใจคือเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่ผู้รับประโยชน์เนี่ยเป็นการรับแล้วรับประโยชน์
อืม อืม
ส่วนตัวไงเข้าตัวเองถูกไหมจะเอามาบริหารหน่วยบ้างมันก็คงบางส่วนนะแต่ส่วนเงินส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นการ
อา อา
การเข้ามาดำรงตำแหน่งของเขาเขาก็หวังผลตรงนี้ด้วยนั่นคือผลประโยชน์ส่วนตัวเขาจาก
ครับ ครับ อืม
จากผู้ประกอบการบ่อนการพนันเหล่านี้เพราะนั้นถ้าถามตัวผู้ประกอบการตัวนายบ่อนนะผมว่าเขาก็อยาก
ครับ เออ อา
แน่นอนเขาอยากเอามาวางบนโต๊ะเพราะเงินต้องจ่ายออกไปเหมือนกันจ่ายแล้วเขาสบายใจถูกไหมเขาไม่ไม่ถูกสังคมรังเกียจด้วย
อา อ๋ออาๆๆอา ไอ้อาจจะจ่ายเท่าเดิมแหละแต่จ่ายรอบนี้สบายใจกว่าถ้ามันถูกกฎหมายเนาะ
อ่า อ่าครับ ครับแต่เจ้าหน้าที่นะผู้รับก็ต้องยอม
ครับ
ต้องยอมเสียประโยชน์ตรงนี้แล้วเอาสังคมนะเอาอยู่กับสังคมดีกว่า
<laughs> เออๆอาไปถกกับสังคมว่าเหมาะไม่เหมาะกันอีกเรื่องหนึ่งปิดด้วยเรื่องนี้สุดท้ายจริงๆครับ
ครับ ครับ ใช่
บรรดาผู้การทั้งหลายแหละที่ในพื้นที่ภาคตะวันออกที่ถูกเด้งหรือกระทั่งกรุงเทพที่เคยถูกเด้งไปเนี่ย
อืม
เด้งแล้วไปไหนอะ
อืมผมว่ามันก็เป็นข่าวเคราะห์เท่านั้นนะ <laughs> ก็คง <laughs> เดี๋ยว สักพักหนึ่งเขาก็คงจัดสรรตำแหน่งให้ที่เหมาะสมแต่แน่นอนตอนนี้สังคมโจมตีมากว่าก็สามสิบวันเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่า
ครับ ครับ
ผู้บัญชาที่สูงกว่าเขาก็ยอมรับนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวบุคคลระดับนี้เขาไม่ได้กำหนดขึ้นได้เองอ่ะ
ครับ ครับครับครับ
ก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันเพียงแต่ว่าก็ในเมื่อมันมันก็ต้องมีการลงโทษลงทัณฑ์ใช่ไหมคุณก็คงต้องต้องไปแต่ไปในตำแหน่งอื่นซึ่ง
อืม ครับอืม อืม
ซึ่งซึ่ง เคลื่อนย้ายไปจากจุดนี้ตรงนั้นเพื่อจะได้อยู่กันของพวกเขาต่อไปได้
ได้ ครับ ครับ ช่วงนี้ก็คงต้องรบกวนอีกบ่อยๆขอบคุณมากครับคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ครับครับมีอะไรเพิ่มเติมก็เชิญ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ